สวัสดีครับเพื่อนวันนี้อยู่กันที่ตลาดต้นไม้จตุจักรนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนชมบรรยากาศตลาดต้นไม้จตุจักรนะครับ วันนี้ก็เป็นเดือนกรกฎาคมแล้วนะครับปีพ.ศ. 2565ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 2 โมงนะครับผม ก็จะพาเพื่อนเดินชมต้นไม้นะครับ Super Red นะครับ ดอกสีก็จะประมาณนี้นะครับ รับเงินรับทองรวยล้นฟ้า เศรษฐีรวยโชคนะครับ เศรษฐีรวยทรัพย์ <coughs> นี่คือต้นพรมญี่ปุ่นนะครับ ไม้มงคลต้นละ20 บาทนะครับร้านนี้
โอ้มันมีเป็นร้อยเป็นพันเลยเนาะไอบอลเนี่ย
ทับทิมเสียงช่อ ต้นฟักก็มีนะครับส้มปล่อย มีต้นสมุนไพร เพชรสังฆาตหนวดแมวเสลดพังพรนะครับผม
ต้นอะไรอ่ะ
แคเตี้ยนี่มันสูงสักเท่าไหร่
อ๋อ
แคเตี้ยนี่มันสูงสักเท่าไหร่ปกติ
กะเพราป่าก็มีนะครับต้นละ30 บาท
โตเต็มที่มันสูงเท่าไหร่
อ๋อมันก็สูงแต่มันจะมีดอกตั้งแต่ตอนนี้ไป
กะเพราแดง30 บาทนะครับ
จริงๆมันคืบกว่าๆมันก็เริ่มออกดอกแล้ว
อ๋อแล้วพอโตเต็มที่มันสูงเท่าไหร่
ต้นสนใบพายนะครับผม ลักษณะต้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เหมาะกับไปปลูกทำรั้วนะครับ ดูพุ่มหนาดีนะครับ สวยงาม สนใบพาย ใบจะคล้ายใบพายเรือนะครับเขาเลยเรียกสนใบพายนะครับ
บ้านเลยเหรอ กูไม่ค่อยว่า
นี่ก็จะเป็น ไม้ตระกูลบอนไซนะครับ เดซี่แคระ แมกโนเลียนะครับ ต้นพวงไข่มุกก็มี ริบบิ้นชาลีกระถางละ20 บาท กระถางละ15 บาททุกกระถางเลยนะครับ แถบนี้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่สายต้นไม้นะครับ ที่ชอบซื้อต้นไม้ตกแต่งสวนตกแต่งบ้านนะครับ ก็มาเดินชมก็ได้นะครับ ที่ตลาดจตุจักรนะครับ ตลาดต้นไม้ก็จะมีถึงวันอังคารถึงวันพุธนะครับวันอังคารถึงวันพฤหัสนะครับ นี่ก็จะเป็นไม้มงคลเหมือนกันนะครับ ขนาดใหญ่กว่านะครับ ราคาก็จะขึ้นเป็นหลักร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นแคนตัสนะครับ ตระกูล LB นะครับ กระถางหลักสิบนะครับ มีราคา 30-40 บาท หลักร้อยก็มีนะครับด้านหน้า นี่ก็จะเป็นตะกร้าหวายนะครับ ทำเป็นตะกร้าครับ เป็นภาชนะไว้ใส่ของใส่ผ้าใส่อุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ ราคาก็อยู่ที่หลักร้อยครับ นี่ก็จะเป็น <coughs> น้ำหอมนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนนะครับผมตอนนี้ผมเจ็บคอนะครับวันนี้อาจจะพูดไปแล้วมีไอบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลไม้นะครับ อะโวคาโดขายอยู่โลละ50 บาทนะครับร้านนี้มีมะนาวกับมะกรูดด้วยนะครับ กระถางสวยๆก็มีนะครับราคาอยู่ที่หลักสิบนะครับ
ตอใหญ่ตอหนาตอหนาอยู่ตอนี้
ราคาก็หลักร้อยนะครับจับต้องได้ เมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัวดอกไม้ก็มีขายนะครับ มีทั้งปุ๋ยดินปลูกนะครับ มอสยูไนท์ อันนี้ต้นอะไรเอ่ยผมไม่รู้จักนะครับต้นนี้เดี๋ยวดูก่อนมีป้ายไหมสวยดีนะครับ อันนี้ต้นอะไรครับเนี่ย
ยางอินเดีย
ยางอินเดียเหรอครับ ราคาแพงไหมครับ ราคาเท่าไหร่ครับ
400 500
อ๋อ400กับ500นะครับผม อันนี้คือต้นยางอินเดียนะครับราคามี400กับ500ครับ ใบสวยดีนะครับ ใบเงาวับเลยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับผม ก็มีต้นไม้ที่เราไม่รู้จักนะครับเข้ามาเดินดูก็ เพลิดเพลินดีนะครับ มีกิเลนแดงดาวลูกไก่ดาวชมพูนะครับ เป็นไม้ตระกูลใบมีสีนะครับ เอาไว้ตกแต่งบ้านนะครับ ตกแต่งสวน ปาล์มยะหวานะครับ ต้นปาล์มนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นบัลลังก์เงินนะครับแล้วก็โชค9ชั้น ฝั่งนี้ก็จะเป็นงานไม้นะครับ ราคาหลักร้อยเช่นกันครับ เอาไว้ตั้งกระถางต้นไม้ได้ครับสวยงาม นี่จะเป็นกะลานะครับเอามาเจาะฉลุทำเป็นลวดลายต่างๆครับ อันนี้เอากะลามาทำโคมไฟนะครับผมสวยงามเลยนะครับ
ขนาดนั้นเลยนะ ตายแล้ว
อันนี้ไอเดียดีนะครับเอามาทำเป็น สัตว์เป็นยีราฟครับสวยนะครับ เพิ่มมูลค่าให้กับเศษกะลานะครับผม ทำเป็นโมบายตกแต่งบ้านได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับชิ้นละ100 บาทนะครับผม ร้านนี้ก็เป็นร้านแคนตัสอีกแล้วนะครับ แคนตัสก็ยังเป็นที่นิยมอยู่นะครับตอนนี้ นี่จะเป็น ต้นแครนะครับ ไม่แน่ใจว่าแครเตี้ยหรือเปล่าครับ ต้นพริกนะครับ อันนี้น่าจะหัวครับละพาหรือใบนางรักผมไม่แน่ใจนะครับมันต้นคล้ายกันนะครับ อันนี้แน่นอนครับกะเพราแน่นอนสีเขียวนี่ ก็เป็น ไม้สวนครัวนะครับมันก็จะมีต้นมะเขือด้วยนะครับ
ที่ไหนอ่ะต้องเอาเป็นเถอะเลยเขาขายกัน
มีใบสะระแหน่ต้นสะระแหน่ด้วยนะครับ ก็เดินยาวๆไปนะครับมีให้ดูทั้งสองฝั่ง ต้นจำปูนนะครับอันนี้ นี่ก็จะเป็นไม้ที่เป็นใบสีนะครับ ฝรั่งก็มีขายนะครับ ต้นฝรั่งนะครับ หูกระจงด่าง ต้นล่ำซำนะครับผมส้มโอแดงเวียดนาม ฝรั่งไส้แดงหงเป่าสือนะครับ ชื่อเรียกยาวเรียกยาก มีอุปกรณ์มีดพร้าทำสวนก็มีนะครับผม นี่เป็นต้นสนนะครับ อุปกรณ์ ตกแต่งสวนตกแต่งบ้านเยอะครับตลาดจตุจักรเพื่อนๆก็ลองมาเดิน ชมเดินเลือกหาซื้อต้นไม้กันได้นะครับ ก็ตลาดนี้ก็จะมีชาวต่างชาติมาเดินเยอะแยะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นยางอยู่นะครับผม ยางอินเดียนะครับ เป็น
แล้วเฮียไปดูนก เฮียที่นางเขาก็มีมาถึงที่เขียนมา ไม่เป็นไรที่เอาจาก
ช้อนเงินช้อนทองครับต้นนี้ สนญี่ปุ่นชมพูนะครับ
แต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วทั้งดอกทั้งอะไรไม่มี ใช่ หนูก็นั่นแหละผสมจากมะพร้าว
นี่จะเป็นไม้สวนครัวแล้วนะครับ อันนี้เป็นอะไรเอ่ยผมไม่แน่ใจนะครับต้นละ200ก็มีต้นแปลกๆเยอะนะครับเพื่อนๆที่ดูคลิปอยู่ รู้จักชนิดไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับบางต้นผมก็ไม่รู้จักนะครับ อาจจะพูดชื่อผิดหรือ ไม่พูดดีกว่านะครับ โอ้แคนตัสมีขายเยอะนะครับที่นี่มีหลายร้านเลย เพื่อนๆเป็นสายเลี้ยงแคนตัสก็มาเดินดูได้นะครับ ทั้งกระถางอุปกรณ์ใส่ต้นไม้นะครับ เห็นกระถางต้นไม้แล้วก็เป็นตู้ปลาในตัวนะครับ ดินปลูกดินเพาะมีปุ๋ยนะครับ มีครบอุปกรณ์ในการปลูกต้นไม้นะครับ ไม้ที่เป็นโมบายสำหรับแขวนไว้ระเบียงชานเรือนบ้านแต่ก็มีนะครับ นี่ก็จะเป็นเขาฤาษีนะครับ ต้นที่หลายๆคนฮิตนะครับ โรสแมรี่นะครับด้านล่างกระถางละ80 บาท นี่ก็จะเป็นบรรยากาศด้านในแล้วนะครับเข้ามาโซนข้างในกันแล้วนะครับ อันนี้เป็นไม้ตระกูลใบแล้วนะครับ เป็น บอนไซนะครับร้านนี้ ต้นเล็กๆก็น่ารักอยู่นะครับ เหมาะกับเอาไปประดับห้องนอนโต๊ะทำงานห้องนอนจะไม่น่าจะเหมาะครับเหมาะแก่ประดับในโต๊ะทำงานจะเหมาะกว่านะครับ เวลาทำงานล้าๆก็หันมามองต้นไม้ครับสบายตา เป็นกระถางปลูกต้นไม้นะครับ มีดีไซน์หลายแบบเลยครับ อันนี้นะครับเพื่อนๆเป็นไม้หนามอีกแล้วนะครับตระกูลแกนตัสเช่นเดิมนะครับ นางครุ อันนี้น่าจะเป็นต้นส้มนะครับ ไม่แน่ใจว่าเรียกส้มอะไรนะครับ โอ้ใบสวยนะครับ เหมือนใบเหมือนต้นสนใบไผ่นะแต่ว่าสีมันออกขาวๆผมไม่แน่ใจว่าเหมือนกันหรือเปล่า
ถ้าผลไม้ต้อง ไป MRT แล้วก็ข้ามไป
ไฟ แดกเกอร์นะครับ70 บาท สับปะรดสีนะครับ ต้นละ150อันนี้ก็บรรยากาศภายในโดมนะครับ ตลาดต้นไม้จตุจักร บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ต้องขอตัวกลับก่อนแล้วนะครับเพื่อนไว้ติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ ลากันไปก่อนนะครับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ